สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่มาจาก3ลีกในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่กาโชเซราอิตาลีก่อนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูเอมโปลีครับเจ้าบ้านทีมอันดับ17วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอตาลันตาทีมอันดับ6ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอตาลันตาเอาชนะ2-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเอมโปลีชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะฟิออเรนติน่ามา2-0ครับส่วนทางอตาลันตาชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเล่นในทั่วยุโรปเสมอกับทางสตรอมกลาสมา2-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเอมโปลีวิ่งตรงกลางจะเป็นทางนิโคโลคัมเปียกี้นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นจอมเก่าเป็นทางฟรานเชสโกคาปูโต้ครับส่วนทางอตาลันตาตรงกลางมาเทนเดอรูนครับและหน้าเป้าจะเป็นทางจาลูก้าสกามาก้าครับก็ต้องบอกเอมโปลีลุ่มลุ่มดอนดอนเดาทางยากลำบากมากเลยนะครับเล่นในบ้านแต่ดูไม่น่าเชื่อใจเท่าไหร่เลยต้องมาเจอกับทางอตาลันตาที่สม่ำเสมอกว่าครับในลีก5เกมหลังชนะถึง3นะครับระบบการเล่นดูดีกว่าทั้งตรงกลางและแนวรุกนะครับเพราะฉะนั้นผมมองภาพรวมแล้วอตาลันตาแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ครบเครื่องกว่าครับน่าจะดีพอมาบุกมาเชือดเอาชนะเอมโปลีที่เดาทางไม่ได้ถึงบ้านเลย3-1ครับคู่ที่2เราไปที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันในเวลาตี 1นะครับไปดูอาร์ฮุสครับทีมอันดับ6วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแรนเดอร์สทีมอันดับ8ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ อาร์ฮุสชนะ3เสมอ1แพ้3ครับแพ้1ครับขออภัยครับเกมล่าสุดเอาชนะลิงบี้มา 2-0 สวยงามครับส่วนทางแรนเดอร์สชนะ1เสมอ4ครับเกมล่าสุดเสมอทางบรอนบี้มา2-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอาร์ฮุสที่ตรงกลางจะมีทางนิโคลายโพเซนนะครับและหน้าเป้าจะเป็นแพทริกมอร์เทนเซนครับส่วนทางเรนเดอร์สตรงกลางสตีเฟนโอดี้ครับและหน้าเป้าจะเป็นทางฟิลิปบุนกาดครับก็จะบอกว่าอาร์ฮุสภาพรวมดูดีกว่านะครับทั้งผลงานและ อันดับบนตารางคะแนนนะครับแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนๆตัวเองต้องไปเจอแรนเดอร์สที่สะดุดเสมอ3จาก4เกมหลังสุดครับแนวรับดูเสียประตูง่ายครับ2เกมหลังเนี่ยโดนไป4ประตูเพราะฉะนั้นต้องมองว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของแรนเดอร์สครับผมมองว่าอาร์ฮุสดู ลงตัวกว่าแล้วเล่นในบ้านด้วยมองว่าน่าจะเบียดเอาชนะได้ด้วยสกอร์2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันเวลาตี 3ตรงนะครับไปดูช้างกระทืบโรงครับโคเวนทรีซิตี้ทีมอันดับ20นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนส์ทีมอันดับ6ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเวสต์บรอมเอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ โคเวนทรีชนะ2เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้รอตเตอร์แฮมมา2-0ครับส่วนทาง เวสต์แฮมชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะควีนพาร์คแรนเจอร์สมา2-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับโคเวนทรีตรงกลางจะเป็นทางเอลิสซิมส์นะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางแมทธิวกอร์เดนครับส่วนทางเวสต์บรอมเนี่ยตรงกลางจะเป็นทางเจดวอลเลสครับและหน้าเป้าจะเป็นแบรนดอนโทมัสอาซันเต้ครับก็ต้องบอกว่าโคเวนทรีไม่ค่อยดีนะครับไม่ชนะในลีกมา3เกมติดๆแล้ว2เกมหลังยิงใครไม่ได้เลยด้วยครับห่วยทั้งรุกทั้งรับต้องบอกอย่างนี้เลยต้องมาเจอเวสต์บรอมที่แม้จะมาแบบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแต่ขุมกำลังทดแทน มองว่ายังทดแทนกันได้สบายครับช่วงหลังก็ดูดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่างน้อยผมมองว่าวันนี้เวสต์บรอมจะไม่แพ้และดีพอจะบุกมาตบเอาชนะโคเวนทรีได้เลยถึงบ้านครับ1-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่เกาโชสไดอิตาลีครับเอมโปลีจะเปิดบ้านแพ้กับทางอตาลันตา1-3ครับคู่ที่2ครับที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กอาฮุสจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแรนเดอร์สได้2-1และคู่สุดท้ายครับในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับโคเวนทรีครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียน0-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ